สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปผจญภัยในโลกของการจัดหาเงินทุน ว่าธุรกิจหาเงินมาหมุนยังไงบ้าง ทั้งจากภายในและภายนอก
แย่แล้ว เครื่องจักรเสีย ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมนะ
สวัสดีฟิน ฉันคือพี่แคช ผู้รู้เรื่องการจัดหาเงินทุน เดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนรู้เอง ว่าจะหาเงินยังไงให้ธุรกิจเดินต่อ เวลาเราต้องใช้เงินด่วน เช่นจ่ายค่าวัตถุดิบ หรือค่าใช้จ่ายชั่วคราวเราเรียกว่าเงินทุนระยะสั้น
อ๋อหมายถึงเงินที่ยืมแล้วคืนภายในปีเดียวใช่ไหม
ถูกต้อง ตัวอย่างเช่นเงินกู้ระยะสั้นจากธนาคาร ตั๋วสัญญาใช้เงิน หรือเครดิตการค้ากับซัพพลายเออร์
สวัสดีฉันคือเงินกู้ระยะปานกลาง ปกติจะใช้เวลาชำระไม่เกิน 10 ปี
เหมาะกับการซื้อเครื่องจักรใหม่พอดีเลย
ใช่แล้วฟิน มีทั้งแบบผ่อนชำระเท่ากันทุกงวด และแบบหมุนเวียนที่กู้คืนกู้ได้ตลอดเวลา
ฉันคือหุ้นกู้ บอนด์ ถ้าอยากได้เงินก้อนใหญ่ฉันช่วยได้ แต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยตรงเวลานะ
ฉันคือหุ้นบุริมสิทธิได้รับเงินปันผลก่อนคนอื่น แต่ไม่มีสิทธิออกเสียงจ้า
ส่วนฉันหุ้นสามัญ Common Stock เป็นเจ้าของกิจการเต็มตัวได้ออกเสียง แต่ผลตอบแทนไม่แน่นอนนะ
ทั้งหมดนี้คือการจัดหาเงินทุนระยะยาวที่ช่วยขยายกิจการในอนาคต
ข้อดีคือมั่นคง แต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยตลอด
เราได้เงินปันผลก่อน แต่อาจไม่ได้ออกเสียงในการบริหารบริษัท
เราเสี่ยงแต่ได้ผลตอบแทนสูง ถ้าบริษัทกำไรดีนะ
เห็นไหมฟินการเลือกแหล่งเงินทุน ต้องดูให้เหมาะกับเป้าหมายธุรกิจเสมอ
ขอบคุณพี่แคชมากเลย ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า การจัดหาเงินทุนคือหัวใจของการเติบโตของธุรกิจ
เยี่ยมเลยฟิน จำไว้นะ เงินทุกบาทที่จัดหามาต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
การจัดหาเงินทุนที่ดีนำธุรกิจไปสู่ความมั่นคง